นี่มันคลิปแก้กันใช่ไหมครับโอ้น่ากินจังเลยค่ะมัมมี่เออแต่ว่าถ้ามันเยอะแบบนี้หนูจะกินหมดเหรอคะ
ฮึฮึใช่สิ ก็เธอได้แต่เนื้อ ดูฉันสิ ได้แต่เม็ดเนี่ย
ได้แต่น้ำเนี่ย น้ำเนี่ย น้ำนี่ คุณทำหน้าปากจืด ไม่จ่ายปากเหมือนรูก้นเลย
โอ้ยหิวแล้วหม่ามี๊ไปไหนเนี่ยนี่มันเวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะ เที่ยงหนึ่งนาที
หิวค่ะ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 
ข้าวเหนียวมะม่วงที่หนูอยากได้ เป็นยังไงน่ากินไหมล่ะ
โอ้โหหม่ามี๊ค่ะมันเป็นเพลงโกโกวาเลยนะคะเดี๋ยวนี้มันเอาไปแล้วค่ะ
มันไม่ครับสบายเนี่ยมันต้องเลิศนะครับมามี Nation is good people is good food is good government is good
เพลงอะไรเนี่ยอ่ะกินไหมกินไหมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
ว้าว เนี่ยอ่ะเอามาเลยเอามาเลยอ่ะยายายาช้อนมันสั่นช้อน
เดี๋ยวนะหยุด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 อะไรกันเนี่ยแย่งกินอย่างกับไม่ใช่พี่น้องกันเลย มามันมีป้อนเอง อืม
อ่า
ฮะเป็นยังไงอร่อยปะล่ะกำลังดังไปทั่วโลกเลยนะ Mango Sticky Rice
อืมอร่อยมากค่ะขอกินมะม่วงบ้างค่ะมามี
อันนี้จะมะม่วงจ้า
อะไรละ
โอ้อร่อยมาก
อร่อยค่ะมื้อ
มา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 มี
มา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 ทำไมไม่ไม่พอใจบ้างครับมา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 
มามามา
พวกเธอโตแล้วก็ต้องรอหน่อยสิใช่ไหมจ้าน้องจะเป็นจ้ามามามานะจ้าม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 าจ้ามามานะอึ๊บมะม่วงอร่อยมากเลยอ่า
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
อืมอะไรกันเนี่ยแม่รักแต่น้องหรือเปล่าแม่รักแต่น้องแน่ๆเลย
อืมน้องจะเป็นอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อิ่มหรือยังลูก
อิ่มแล้วค่ะ
เจ๊จ๋ายเจ๊เจ๊
ไปดีกว่า
กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะลูก
เย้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 
เหลือแค่นี้
อ่ะก็กินไปสิเหลือข้าวเหนียวให้ตั้งครึ่งคำมะม่วงตั้งครึ่งชิ้นไปแบ่งกันคนละครึ่งไปจะแบ่งไปเลยไปลูกไป ไป
แม่รักแต่น้อง
เปล่าเนี่ย
สุดท้ายกินก็ไม่อิ่ม อืมต้องมานั่งแค่ฝั่งมะขาม ขมมาก
กินจริงนะพี่เจ
จริงลองชิมสิ ใจเป็นอะไรไหมโอ้โอ
ฉันว่าอันที่ฉันกินมันเน่า
เย็นนี้กินอะไรกันดี
อืมอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะมี่
เห็นไหมครับ Nice
อ้าวก็เมื่อตะกี้กินไปแล้วไงยังไม่เบื่ออีกเหรอฮะโอ้ยกินมะม่วงไม่เบื่อกันหรือยังไงฮะ
หนูอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
อ๋อเหรอ อ่ะโอเคนะอาหารเมนูนี้โอเคโอเคอยู่
โอเค
ถ้างั้นเย็นนี้ข้าวเหนียวมะม่วงไป
เนี่ย เราได้กินข้าวเหนียวมะม่วง เพราะจะแบนหรือเพราะเรา
พ่อจะแปดแน่เลย
แล้วเราจะเศร้าทำไมล่ะเราได้กินข้าวเหนียวมะม่วงนะ
เด็กๆมะม่วงได้แล้วจ้า
เอาจริงดิ
นี่มันคลิปแก้กันใช่ไหมครับโหน่ากินจังเลยค่ะมัมมี่เออแต่ว่าถ้ามันเยอะแบบนี้หนูจะกินหมดเหรอคะ
ฮึฮึใช่สิก็เธอได้แต่เนื้อดูฉันสิได้แต่เม็ดเนี่ย
ได้แต่น้ำเนี่ย น้ำเนี่ย น้ำนี่
อืมกินได้เลยนะลูกจ๋ามองอะไรล่ะทำตาแป๋วเชียวกินเลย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 
เจ๊ไปกินฝาดมาก
อืมก็น้องยังเล็กอยู่น้องก็กินแต่เนื้อไปสิส่วนพี่เจอ่ะก็ดูดจากเม็ดไปส่วนพี่ใจอ่ะก็ลูดจากเปลือกไปแค่นั้นเอง
แม่รักลูกเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย
ก็รักกันสิเบลอแบะแล้วฉันเป็นคนเดียวเบลอ
น้อยรักเธอคนเดียวได้ยังไง
กินแอร์
ช่
แม่ว่าเขามี
<laughs>